สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดเลย กองทัพอิสราเอลก็ต้องการกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางให้สิ้นซากนะครับ แต่กลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นก็ยังใช้พลเรือนเป็นโล่มนุษย์ในการดักเล่นงานทหารอิสราเอลและประเทศอิสราเอลอยู่เรื่อยไป ที่มีเหตุการณ์ทั้งกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทั่วฉนวนกาซามากถึง หกสิบ แห่งในช่วงวันที่ผ่านมาเสียหายยับเยิน และเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลส่งกองกำลังภาคพื้นดินบุกถล่มโจมตีปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้ง รวมถึงเหตุการณ์ที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเผยคลิปวิดีโอใช้ RPG ดักเล่นงานทหารอิสราเอลโดยใช้พื้นที่เก็บสิ่งของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเป็นฐานที่มั่นในการดักเล่นงานโดยมีประชาชนชาวปาเลสไตน์เป็นเกราะกำบัง รวมถึงเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลส่งผู้บังคับบัญชาชั้นสูงพบอดีตตัวประกันที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปและปล่อยตัวออกมาแล้ว เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับได้จัดการกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างรุนแรงทั่วฉนวนกาซา โดยได้ส่งเครื่องบินรบเทพไปถล่มโจมตีตำแหน่งที่หน่วยข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลระบุว่ามีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่นะครับ จึงนำมาสู่การโจมตีด้วยระเบิดเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลที่มีน้ำหนักมากถึง สองพัน ปอนด์ที่เป็นชุดประกอบมาร์ค แปดสิบสี่ นะครับ ถล่มโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้ง จนทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีนะครับ ที่กองทัพอิสราเอลระบุว่ากองทัพอากาศอิสราเอลนั้นโจมตีเป้าหมายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสประมาณ หกสิบ แห่งทั่วฉนวนกาซานะครับ ตามที่กองทัพอิสราเอลกล่าวไว้ ที่งานนี้นะครับกองทัพอิสราเอลก็ส่งเครื่องบินรบเทพบินไปถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ได้รับพิกัดจากหน่วยข่าวกรองและตำแหน่งจากทหารอิสราเอลภาคพื้นดินนะครับ ชี้ให้เห็นว่ามีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้นประจำการอยู่จุดไหนบ้างและนำมาสู่การโจมตีของกองทัพอากาศอิสราเอลแบบนั้นนะครับพี่น้องที่งานนี้กลุ่มก่อการร้ายฮามาสกินระเบิดเจแดมทุกวันนะครับแต่ยังไม่เข็ดสักทีไม่ยอมปล่อยตัวประกันออกมาสักทีทำให้กองทัพอิสราเอลโดยเฉพาะกองทัพอากาศอิสราเอลก็ต้องถล่มโจมตีใส่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องแบบนี้จนกว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสจะปล่อยตัวประกันออกมานะครับ จึงนำมาสู่ค่าความเสียหายภายในฉนวนกาซาที่ถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงและรุนแรงทั่วฉนวนกาซาด้วยน้ำมือของเจแดมจากกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งแบบนี้ จะทำให้เสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดีไปในที่สุดส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกอีกแล้วนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองที่ไม่ยอมปล่อยตัวประกันออกมาสักทีและมาเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยก่อนสุดท้ายไปให้ทุกแก่ท่านแบบนั้นทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นภาพปฏิบัติการภาคพื้นดินของทหารอิสราเอลที่ใช้อาวุธประจำกายและครบมือปฏิบัติการด้วยความทะมัดทะแมงนะครับบุกถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซาเพื่อกวาดล้างฮามาสให้สิ้นซากให้ได้นะครับและโอกาสที่จะช่วยเหลือตัวประกันที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไปออกมาให้ได้จึงนำมาสู่การส่งกองกำลังภาคพื้นดินในการปฏิบัติการในฉนวนกาซาแบบนี้นะครับที่กองทัพอิสราเอลระบุว่ากองทัพอิสราเอลนะครับยังคงปฏิบัติการต่อต้านกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทั่วฉนวนกาซาภายใต้การกำกับดูแลของหน่วยข่าวกรองกองบัญชาการภาคใต้และซินเบตโดยได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายและกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องโดยกองพลที่สองห้าสองที่ปฏิบัติการในทางตอนเหนือของฉนวนกาซาสามารถกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างน้อยสองรายนะครับที่กำลังเคลื่อนตัวเข้าหากองกำลังของอิสราเอลและถือเป็นภัยคุกคามต่อทหารอิสราเอลและสามารถกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสสองนายนั้นได้สำเร็จและกองพลที่สามสิบหกของกองทัพอิสราเอลที่ปฏิบัติการในพื้นที่เมืองราฟาและเกนโมเดกนะครับได้โจมตีอาคารที่มีระเบิดอยู่ซึ่งมีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจำนวนมากปฏิบัติการอยู่นะครับซึ่งถือเป็นภัยคุกคามต่อกองทัพอิสราเอลจึงนำมาสู่การทำลายตำแหน่งดังกล่าวจนทำให้เสียหายยับเยินและสามารถปลิดชีพก่อการร้ายฮามาสในบริเวณดังกล่าวได้หลายคนนะครับและทหารอิสราเอลฝ่ายกองกำลังของกาซาหน่วยหนึ่งสี่สามนะครับยังคงปฏิบัติการในฉนวนกาซาและเมื่อวานนี้ได้ทำลายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทั้งบนดินและใต้ดินด้วยนะครับและใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานั้นกองทัพอากาศอิสราเอลก็ได้โจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสมาถึง หกสิบ แห่งในฉนวนกาซานะครับเพื่อสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินที่กำลังต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายอย่างหนักหน่วงและรุนแรงนะครับในภาคพื้นดินเพื่อ save ชีวิตทหารอิสราเอลด้วยนะครับจึงนำมาสู่การส่งกองทัพอากาศทำลายกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากให้ได้นะครับว่าที่ฮามาสนั้นจะมาโจมตีใส่ทหารอิสราเอลทางภาคพื้นดินนะครับเผื่อฮามาสมีที่ตั้งที่ดีกว่าหรือดักเล่นงานทหารอิสราเอลอยู่ทำให้กองทัพอากาศอิสราเอลนั้นจึงโจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสก่อนนะครับจะทำให้สามารถปลิดชีพฮามาสได้จำนวนมากอย่างต่อเนื่องแบบนี้และเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นภาพเหตุการณ์ความชั่วร้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่ดักเล่นงานทหารอิสราเอลแต่ใช้พื้นที่จุดพักของหรือจุดรับสิ่งของนะครับในบริเวณศูนย์รวมความช่วยเหลือมนุษยธรรมนะครับในการดักเล่นงานทหารอิสราเอลซึ่งคลิปเหล่านี้แอดมินเคยเผยแพร่ไปนะครับแต่ YouTube กลับมองว่าเป็นการสนับสนุนการก่อการร้ายสร้างงานนะครับทั้งที่แอดมินไม่ได้สนับสนุนเลยนะครับพี่น้องแต่จะมาแสดงให้เห็นว่ากลุ่มก่อการร้ายฮามาสกระทำการชั่วร้ายแค่ไหนนะครับที่ใช้พื้นที่รับสิ่งของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมเป็นจุดที่ดักเล่นงานทหารอิสราเอลตามภาพวิดีโอที่ปรากฏนะครับที่ฮามาสก็พยายามจะเผยแพร่คลิปเหล่านี้ออกมานะครับซึ่งเป็นความชั่วร้ายที่ฮามาสกระทำต่อฉนวนกาซา กระทำต่อชาวปาเลสไตน์นะครับ ทั้งที่จุดบริเวณเหล่านี้ควรจะเป็นจุดส่งสิ่งของความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้กับชาวปาเลสไตน์ที่อดอยากในฉนวนกาซานะครับ แต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสเอาพื้นที่เหล่านี้มาเป็นจุดดักเล่นงานทหารอิสราเอล ก็มีโอกาสที่ทหารอิสราเอลจะโจมตีใส่บริเวณแห่งนี้นะครับ เพื่อ save ชีวิตของทหารอิสราเอลเองนะครับทำให้ไม่แปลกใจเลยที่อิสราเอลนั้นมีการโจมตีใส่พื้นที่มนุษยธรรมของชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาเพราะกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายใช้พื้นที่เหล่านี้เป็นแหล่งกบดานเล่นงานทหารอิสราเอลแบบนี้นี่เอง และข่าวสุดท้ายเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพอิสราเอลนะครับเข้าพบอดีตตัวประกันที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไป และทางอิสราเอลก็ได้กดดันจนสามารถทำให้ฮามาสปล่อยตัวประกันออกมานะครับ ที่งานนี้พวกเขาก็ได้มาพบปะกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพอิสราเอลอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกอาทิตย์นะครับ ที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าพลโทเอลชามีเสนาธิการกองทัพอิสราเอลพบปะกับอดีตตัวประกันได้แก่ลิลีอันเบกโรมีโกเมนโฮเมอร์เซมโทปและซาซาทูฟานอฟเมื่อวันที่ผ่านมานะครับ โดยซามีแสดงความซาบซึ้งอย่างยิ่งต่อการสนทนาอย่างตรงไปตรงมา และเน้นย้ำถึงความมุ่งมั่นของกองทัพอิสราเอลในการทำงานเพื่อส่งตัวประกันกลับคืนทั้งหมดกองทัพอิสราเอลกล่าวนะครับ โดยนายพลเอลชามีกล่าวว่าผมอยากฟังความรู้สึกของคุณโดยตรงในช่วงเวลาที่คุณถูกจับเป็นตัวประกันและกองกำลังของอิสราเอลปฏิบัติการอยู่ใกล้ๆคุณ ประสบการณ์ที่คุณผ่านมานั้นยากลำบาก และคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่นที่คู่ควรแก่การชื่นชม ชามีกล่าวในแถลงการณ์นะครับ โดยการส่งตัวประกันกลับคืนและการปกป้องพวกเขาอยู่ตรงหน้าเราตลอดเวลา เราจะดำเนินการต่อไปทุกวิถีทางที่เป็นไปได้เพื่อบรรลุเป้าหมายของสงคราม เพื่อส่งตัวประกันทั้งหมดกลับคืนมาให้เรา และเพื่อเอาชนะกลุ่มก่อการร้ายฮามาสตามที่เจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพอิสราเอลกล่าวในถ้อยแถลงและการพูดคุยกับตัวประกันนะครับ ที่ถูกฮามาสปล่อยตัวออกมาจากการกดดันของกองทัพอิสราเอลก็คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ